ชอบดูไหมเป็นหนังหรือเป็นอะไรที่แบบคนเขาชอบดูผมก็จะไปดู ไม่ได้กลัวแต่ก็ไม่เจอดีกว่า ที่ผมเคยดูมาไงก็จะมีแบบ jump scare บ้างไม่ชอบเลยอะไรอย่างนั้นอ่ะแบบตกใจอ่ะใจหัวใจจะวาย <laughs> มาบ่อยๆอย่างเงี้ยผมก็กลัวเหมือนกัน
กลัวไหมล่ะครับ ดูดูได้ครับผีไทยก็ดูครับเยอะด้วยครับ ธี่หยดอะไรพวกนี้ดูครับ ไม่ได้กลัวแต่ก็ไม่ได้อยากให้มายุ่ง เล่นเป็นผีได้ไหมครับ <laughs> ตอนเล่นน่าจะสนุกดีโผล่มาแห่อะไรครับซอมบี้เล่นเป็นซอมบี้มันเหนื่อยครับ อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาก็ดี challenge ตัวเองดี จะ keep character ได้ตลอดไหม ธี่หยดก็อย่างที่ทุกคนทราบไม่ต้องพูดเยอะ ผมก็หนังคุณภาพของประเทศไทยอยู่แล้ว มีสู้กับผีด้วย อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผม
ถามว่าชอบดูไหมก็เป็นคนกลัวมากๆคนหนึ่งครับธี่หยดผมดูแบบ ปิดตาเลยครับเพราะมันน่ากลัวจริงๆอยากเล่นอีกไหมเหรอครับก็ถ้ามีโอกาสแล้วก็บทดูน่าสนุกถ้าเกิดใครมองว่าแบบผมเหมาะสมก็ ก็น่าสนใจดีครับเพราะว่าตอนถ่ายอ่ะมันไม่น่ากลัวเท่ากับตอนฉายตอนถ่ายมีคนเยอะตอนนั้นที่ถ่ายกาสลองก็มีบางซีนที่รู้สึกเฮ้ยน่ากลัวจริงๆก็ยังเป็นละครที่เล่นแล้วสนุกมากเรื่องนึงก็คิดถึงครับใครที่ชอบหนัง horror หรือว่าละคร horror อย่าลืมดูช่องสามด้วยนะครับ